สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจแม่บัวน้องจ๊อบค่ะ มาจ้ากินข้าวเช้ากับแม่บัวค่ะ กินข้าวเช้ากับแม่บัวค่ะ มีไข่เค็มไข่ต้มค่ะ อันนี้แจ่วบองแม่บัวตำเองค่ะเพิ่งตำเสร็จ ป่นก็ยังค่ะ มาค่ะ มากินเป็นหมู่แม่บัว กินข้าวเช้าเป็นหมู่แม่บัวจ้า ส้มเนื้อก็มียังบ่ได้แกะ มาค่ะ มากินแจ่วบองกับแม่บัวกับปลาร้าสับ เพราะว่า ผักแม่บัวยังหลายค่ะ ผักแม่บัวมีหลาย มากินแต่ป่นแต่แจ่วนี่แหละค่ะ คนแก่มันยังพาเข้าลง FC ก็บอกว่า กินพอส่ำนี้มันสิมีแฮงหยัง ของชอบไผมันเนาะค่ะเนาะ ไผชอบอะไรก็กินอันนั้น กินของไม่มีประโยชน์เลยแม่บัว มันจะมีแรงได้ยังไง แม่บัวก็เลยว่า อันไหนที่มันดีส่งมาให้ฉันกินหน่อย เพราะแม่บัวว่าไปแบบนี้ เธอคงถนัดกินของแบบนี้ เขาก็ตอบแม่บัวไปแบบนั้น เธอคงถนัดกินของแบบนี้แล้ว มาเด้อหมู่กองไอ้น้องเพื่อน FC ทุกคน ลูกๆหลานๆ มาเด้อค่ะ ลูกชายสุดหล่อของแม่บัว จ้ำแจ่วบองเด้อมื้อนี้ จ้ำแจ่วบอง จ้ำปลาร้าสับ กับผักสดค่ะ ผักสดบ้านเรา ผักกาดสอย ผักกาดหิน แต่มันบ่ทันหินดอก มันยังอ่อนอยู่ค่ะ มาหาลูกสาวสุดสวย แจ่วบอง แจ่วบองที่ลูกชอบ แม่อยากทำส่งไปให้อยู่ค่ะ พริกหอมกระเทียม ข่าตะไคร้ เอาไปเจียวให้สุก แล้วก็สับปลาร้าใส่ เอามาตำ แล้วก็ใส่พริกป่น เขาทำกันจริงๆอ่ะเขาใส่น้ำมะขามเปียก แต่แม่บัวไม่ใส่ ถ้าอยากกินเปรี้ยวก็บีบมะนาวใส่เอาค่ะ น้ำตาลก็บ่ใส่ค่ะ ถ้าจะกินหวานนิดเปรี้ยวหน่อย เติมทีหลังก็ได้ค่ะ เผ็ดแม่บัวก็บ่ใส่หลายบ่เป็นสีแดงแป๊ด เพราะว่าแม่บัวบ่กินเผ็ด ไข่ต้มค่ะ ไข่ต้มและไข่ทรงเครื่อง แม่บัวกินเผ็ดแล้วขี้มูกไหล ไข่เค็ม เมื่อวานกินตำป่นแซ่บแฮงหลาย กินผักกะหลาย ข้าวเที่ยงกินบ่าย 2 โมง ไปเลาะตลาดเมื่อวานก็บ่ได้หยัง มีแต่ปลากับผัก ก็ได้ผักมากำหนึ่งนี่แหละค่ะ ทอดเนื้อแดดเดียวแต่บ่ได้มาเอาขึ้นโต๊ะ ทอดไว้ให้น้องๆ แม่บัวกินบ่ได้มันแข็ง เอาโลดเด้อ เอาไปใส่งานเหรอ ข้างบ้านเขามาขอผักค่ะ ค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ